ก็เจอ
เจอแล้วครับตอนนี้ครับเจอแล้วครับ ผม
ไม่ถึงห้านาที
ดำไม่ถึงห้านาทีนะครับ ตอนนี้เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
พี่พี่ๆเจอแล้วครับ
อุ้ยล่วงอีกรอบเอาไม่ใช่
เออห้านาทีมันอย่างที่พี่กับพูดจริงเจอห้านาที
นี่ครับ ไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ห้าทีครับผม
พี่อะ
หนูไปจะดำน้ำก่อน
พี่เขาขับรถมาประมาณ
เจอ
ไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ไม่ถึงห้านาทีอะ
ขับรถสามชั่วโมง
เขาสามชั่วโมงนะครับดำไม่ถึงห้านาทีเจอแล้ว สุดยอด สุดยอดนะครับพี่
คิดว่าไม่เจอ
นี่นะครับเจ้าของแหวนเจ้าเจ้าของแหวนครับเจ้าของแหวนเป็นไงครับ
นี่โอเคครับ มันใหญ่มากจริง
เป็นไงครับ
มันใหญ่มาก
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นไงครับผม
โล่งเมื่อคืนตกปลาไม่มีความสุขเลยอะ
โล ได้แหวนคืนแล้วนะครับ
อะไรอ่ะกี่นาทีอ่ะ
ห้านาทีอย่างที่พี่กับพูดจริง
ไม่ถึงห้านาทีจริงๆ
สี่นาทีกว่าเกือบห้านาที
ไม่ถึงห้านาทีเลย
ฮะ
ของแท้รับรถมา
ทำไมอ่ะ
วนอะไรเนี่ยได้
ไม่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 ต้องร้อง
อะไรนะ
ขอติ๊กแป๊บ
อ๋อเออ
เราลองเล่นๆนะ
ทำไมอะไรนะ
ไวไวเกินอ่ะ
พี่มันไม่ร่อนไปไหนเลยใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้เลยไง
อ๋อเออ
ถ้าปลาไม่คาบไม่ไป
แล้วเมื่อกี้ไม่อยู่ตรงนี้เลยให้ตรงพอดีเลยปะ
ใกล้เคียงมันเสียงนิดหน่อยเพราะว่าองศาของแหวนมันอาจจะผิด
อ๋อ
ได้มันจะเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไหม
หายใจออกไหม
หายใจออกครับ หายใจเข้าด้วย
ยอด
พี่บอกว่า
เจอแล้วหาไม่เจอ
ง่ายๆแค่เนี้ย
งานมุมงานหมูเลย
แล้ว
งานหมู
อย่างงี้
วัดกลัว
เอาลง
อย่าทำไม่ได้นะวัดร้องไห้แน่
เออ ใช่ไหม
ขนาดเนี่ยวันนั้นที่ที่อ๋ออะไรวะที่กับท้าโยนเนี่ย
ฟุกเปล่าลองอีกวงได้ไหมพี่
ได้
พี่บอกพอดีเลยคุ้มกูเลย
รอบนี้อยู่ห้าสิบเมตรแล้วพี่
ตีรองเท้าหนูร่วงแหละ
พี่โอกาสวันนี้ผมว่ายน้ำไปแล้วเปลี่ยนเรื่อง
อย่าไปท้าผมเลย ติดตามเขาก็ติดตามเขาอยู่อย่าไปท้าคน
รองเท้าหนูร่วงแหละ
เออโคตรไว เออเนื้อสิบสิบกว่านาที
เขากลับมาสีแดงไง
ไม่ถึงห้านาที เสร็จแล้ว
ติดตามเขาอยู่
เขาบอก
อย่าไปท้าผมเลย
รอรอเขาเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ของจริงเลย ของจริงละ
ดู
บอกแล้วว่าต้องพี่เขาเลยอ่ะ นึกถึงคนแรกคนแรก
ดูเลขหนึ่งสาม
ก็มีมือหนึ่งเรื่องดำน้ำต้องยกให้เขาเลยกูหันมานี่
ยังไม่ถึงห้านาทีเลย เลขหนึ่งสามก็ต้องเลขหนึ่งห้า
ฮะ ไปอยู่
ใช่ไหม
กระบี่มือหนึ่งเรื่องดำน้ำต้องยกให้พี่เขาเลยครับ
หนึ่งห้า
ไหวปะ
ยังไม่ถึงเลขหนึ่ง
ไว
โคตรไว
ไวเกิน
ถึงเลขหนึ่ง
ถ้าถ้าลงถ้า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 ลงไปด้วยไวกว่านี้อีก
ถึงเลข
ทำไมอ่ะ ลงทำไม
ลงไป
รายการอ่ะ
สาม
ให้เขาดันขึ้นมา
รายการป่ะ
ยอดมากอ่ะ
สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด
พี่เขาสุดยอดมากอ่ะ
ยอดครับหวานป่ะหวานป่ะ
เออ
หวานเจี๊ยบปะเงี้ย
กลาง
จับปลาได้เปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
ให้เราจับป่า
เขางมแหวนลูก
กลางมาดิหวานเจี๊ยบป่ะ
โอ้ย
หวานเจี๊ยบป่ะ
หวานเจี๊ยบไหม
เอ้า
ของจริงครับผมของจริงครับ
ของจริงป่ะ